วันนี้เป็นงานเปิดตลาดดาวรุ่งทุ่งพระโขนงนะคะ เป็นวันแรกที่เราเปิด วันนี้คึกคักค่ะ มีมีประชาชนที่อยู่แถวนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นจะมีสำนักงานก็หลายแห่งนะคะ เข้ามาเดินตลาดเราค่ะ ถ้าตอนช่วงเช้าถึงกลางวันเนี่ยคนเดินเยอะมากค่ะ แล้วก็ ไฮไลท์ในตลาดเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของของทานนะคะของอาหาร ก็จะมีทั้ง ครัวคุณกันนะคะ วันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งของเขาได้มิชลินด้วยนะคะ น้ำพริกลุงพุทธ แกงเขียวหวานปลากายนะคะ ไข่เค็ม แล้วก็บัวลอยบ้านชมพู แล้วก็ขนมเบลนี่นะคะ แล้วก็เรามีของกลุ่มกรุงเทพใต้นะคะ แล้วก็มีหลายกลุ่มที่เข้ามาช่วยกันเป็นพันธมิตรกันนะคะ ได้นำสินค้าเข้ามาก็ได้แก่ พวกขนมไทยนะคะ พวกทับทิมกรอบของบางนา แล้วก็เขตประเวศก็มีเรื่องผ้าไทยมานะคะ ส่วนปทุมวันก็เป็นของเป็นชมพูสมุนไพรที่เข้ามาช่วยในงานคลองเตยเป็นรองเท้าคัชชูนะคะ แล้วก็เขตยานนาวามี ข้าวเกรียบว่าวนะคะ ก็เป็นพวกอาหารที่ขึ้นชื่อในแต่ละที่ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตเราก็มีมีของในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนก็มาช่วยกันขายนะคะ แล้วก็เราก็ได้พันธมิตรหลายท่านที่เข้ามาช่วยงานในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทบางจากนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของอินเทอร์เน็ตของคิปปี้ครีมนะคะ ก็เอาขนมมาให้กับน้องๆที่เป็นการแสดงรวมทั้งผู้บริหารทางการศึกษาเราด้วย วันนี้ก็มีนำของมาจำหน่าย แล้วก็นำดนตรีนักดนตรีของโรงเรียนพูนศิลป์ก็มีการแสดงของวันนี้นะคะ รวมทั้งอุดมสุขวอล์ก ก็มีนักกีฬาเอ้ยนักดนตรีนักดนตรีนะคะ ก็มาเล่นในงานนี้ร้องเพลงด้วยในช่วงของเปิดงาน แต่สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ New Day Learning นะคะ คุณอริสราวังอุทัยนะคะณลำปาง ก็ได้นำทีมของคุณแม่จำปาเข้ามาช่วยในงานนี้มีกองสะบัดชัยค่ะ ก็มาช่วยกันในงาน เราก็ได้พันธมิตร หลาย ๆ หน่วยงานในพื้นที่เรานะคะ เข้ามาช่วยช่วยกันให้งานนี้จัดขึ้นนะคะ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาหาของทานเล่นนะคะ หรือว่าของอาหารเย็นอาหารเช้ากลางวันเราขายตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ วันนี้ตอนช่วงนี้ก็มีขายดีนะคะ ก็พ่องไปหลายอย่างแล้วนะคะ เรามีธงฟ้าด้วยค่ะ ที่จะจัดในวันนี้ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ยังเหลืออีกสองวันนะคะ ท่านได้มีโอกาสที่จะมาจับจ่ายซื้อขายสินค้าตรงนี้ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพื้นที่เขตพระโขนงนะคะ คุณได้สินค้าในราคาถูกด้วย ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ชุมชนที่เอามาขายก็ได้ขายของในราคาถูก คุณก็ได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขตพระโขนงค่ะ ขอบคุณค่ะ